อ่ะหมอเฟิร์นก็จะปล่อยนะคะ เนื้อเจลหนึ่งซีซีมันจะได้ประมาณไหนเนาะได้ทั่วหน้าหรือเปล่า
คุณหมอคะพี่อยากฉีดคางร่องแก้มแล้วก็ยกหน้าแก้มนะคะ
อืม ถ้าจากการประเมินแล้วเนี่ยหน้าคุณพี่เนี่ยต้อง
แต่ว่าพี่น่ะมีงบหนึ่งซีซีนะคะแต่ว่าพี่
หนึ่งซีซี
อยากให้คุณหมอฉีดให้พี่ทุกจุดได้ไหมภายในหนึ่งซีซีนะคะ
หมายถึงคุณพี่จะเอาหนึ่งซีซีทั่วหน้าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
มามาดูกันค่ะฟิลเลอร์หนึ่งซีซีทำได้เท่าไหนนะคะ และนี่ก็คือฟิลเลอร์หนึ่งหลอดนะคะอ่ะสองอันนี้อันนี้เป็นแบรนด์อเมริกานะคะอันนี้เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ อันไหนเยอะกว่า อันนี้ดู syringe ใหญ่กว่าใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะปริมาตรมันหนึ่งซีซีเท่ากันนะ เราจะถูกหลอกตาด้วยปริมาตรฟิลเลอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งซีซีเนี่ยมันได้เยอะขนาดไหนนะคะอ่ะหมอเฟิร์นก็จะปล่อยนะคะ เนื้อเจลหนึ่งซีซีมันจะได้ประมาณไหนเนาะได้ทั่วหน้าหรือเปล่า และนี่ก็คือปริมาณฟิลเลอร์หนึ่งซีซีค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะ get แล้วว่าอยาก ฉีดหนึ่งซีซีให้ได้ทั่วหน้าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าเรามองว่ามันเป็นยาเนี่ยมันก็เหมือนกับการฉีดยาเล็กน้อยๆตามจุดต่างๆ โดยที่มันไม่ค่อยเห็นผลนะคะ ดังนั้นเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ดี ควรใช้ฟิลเลอร์ที่ปริมาณเพียงพอนะคะ ในกรณีที่คนไข้มีงบประมาณจำกัดนะคะ strategy ของหมอเฟิร์นก็คือการฉีดตรงไหนมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงมากที่สุด หรือตรงไหนที่คนไข้กังวลมากที่สุดเนี่ยเราจะทำตรงนั้นก่อน และถ้ามีงบประมาณเพิ่มเติมก็สามารถทยอยทำทีหลังได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำหมดในครั้งเดียวก็ได้นะคะสำหรับบริเวณไหนต้องใช้ฟิลเลอร์กี่ซีซี ตรงนี้หมอเฟิร์นมองว่าต้องประเมินเป็นเคส by เคสไปค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความพร่องหรือว่าความหนักของปัญหาในแต่ละจุดที่ต่างกันสำหรับใครที่ต้องการทำโปรแกรมฟิลเลอร์นะคะ ก็สามารถเข้ามาให้หมอเฟิร์นประเมินใบหน้าก่อนนะคะ ได้ที่ Ferin Clinic อุดรธานีค่ะ